ไม่มีค่ะไม่บั่นทอนเลย เพราะว่าหลินรู้ว่าหน้าที่ตัวเองคืออะไร หน้าที่หลินไม่ใช่การที่ต้องมาอ่านดราม่าแล้วรู้สึกบั่นทอน หน้าที่หลินคือการไปทำเพื่อประเทศไทยค่ะ แล้วก็งานอะไรที่พี่ณวัฒน์เปิดโอกาสให้ก็รับแล้วก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ
เกิดเป็นหลินอะไรก็ผิดอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกไงบ้าง
ไม่รู้สึกอะไรอยู่ดี ไม่มีใครถูกไป100%อยู่แล้วค่ะ
เหมือนเราก็เป็นคนมั่นใจ มั่นใจ
ตอนนี้หลินอายุ 28 ใกล้เลข 3 แล้ว ถ้ายังไม่มั่นใจอยู่ก็น่าจะเป็นเรื่องแปลกค่ะ คือถ้าไม่ประกวดนางงามป่านนี้อายุ 35 คงมีลูก 2 แล้ว การที่หลินจะมั่นใจมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรค่ะ
อยากไม่อยากมาถึงอยากจะมาแบบการประกวดครั้งนี้เราวางเป้าหมายของตัวเองไปถึง top เท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง
จริงๆ วางให้ไปถึง top 5 เลยเพราะว่าหลินมั่นใจว่าเรื่อง speech หลินก็คงไม่ได้แพ้ใครนะคะ ต่อให้หลินตัวเล็กแต่ว่าแกรนด์คือจริตค่ะณปีนี้แล้วก็เรื่องการตอบคำถาม